หอมเปรย์ หอมแดง หอมเจียว ปรุงรสครับ เกลือ ชูรส มะนาว เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเห็น เดี๋ยวปิดก่อน โอ้ เสร็จแล้วครับ ซุปปลาไซมอน
ปลาแซลมอน
ทีนี้จะมาชิมดู นะ อืม
ปลาแซลมอนอร่อยจัง
ซุปปลาไซมอน
แซลมอน
เดี๋ยวครับที่ ที่เด็ดอยู่หม่องนี้ครับ
เนื้อปลาแซลมอน
หนัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งที่เด็ด
ปลาแซลมอน
นี่ครับ หนัง
ปลาแซลมอน
หนังครับ กับพริก แล้วก็สดน้ำคือ อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะ